เนเน่ ทำอะไร ไปรื้อเสื้อผ้าทำไม นะลูก ไปรื้อเสื้อผ้าทำไม หนูจะใส่เหรอ หืม หนูจะใส่เหรอ หืม หนูจะใส่เหรอ หืม แม่เพิ่นพับเสื้อผ้าไว้ บ่ทันเอาใส่ในตู้ เอามารื้อ <laughs> นี่ ทำอะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไร ไม่ต้องไปรื้อนะ แม่ด่า แม่ตีนะนะ ฮะ แม่ตีนะ แม่พับไว้ให้นะ เอาใส่ดิ ใส่ดิ ใส่ดิ ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม หนูใส่ได้ไหม ใส่ให้พ่อดูดิ ใส่ ใส่เลย ใส่ เออ ใส่เลย ใส่เลย ใส่ได้ไหม เออ ใส่ได้ อู้ เก่งจังเลยว่ะ ใส่ได้อะ โอ้ เน่เก่งจังเลย ใส่ได้อะ ใส่กี่ตัว ฮะ ใส่กี่ตัว ใส่กี่ตัว อันนี้ตัวนี้ใส่ด้วยนี่ เนี่ย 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 ตัวนี้ใส่ด้วย ตัวนี้ใส่ด้วย ใส่ตัวสีชมพูด้วย เนี่ย ใส่ตัวนี้ด้วย ฮะ ใส่ตัวนี้ด้วย ใส่ตัวนี้ด้วย ใส่เลย